สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว กระทรวงแรงงาน เตรียมช่วยคนตกงาน หนึ่ง ล้านอัตรา จัดงาน Job Expo วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้ ก่อนเข้าเนื้อหาข่าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับผม เอาละครับมาเข้าเนื้อหาข่าวกันดีกว่า ทางกระทรวงแรงงานได้จัดงาน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบ ขึ้น เพื่อที่จะช่วยคนที่กำลังตกงาน และช่วยเร่งฟื้นฟูระบบเศรษฐกิจ หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลาย โดยในงานนี้ได้มีตำแหน่งที่ว่าง รอรับการบรรจุภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนกว่า หนึ่ง ล้านอัตรา โดยจะมีจัดงานขึ้นที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา จังหวัดกรุงเทพมหานคร ในในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสาม เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุชาติชมกลิ่น ได้ออกมากล่าวถึงเรื่องการเตรียมการในการจัดงาน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบ ว่า จากข้อมูลของทางกรมการจัดหางาน ได้พบว่ามีตำแหน่งงานว่างที่รอรับการบรรจุภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสี่ จำนวนทั้งสิ้นกว่า หนึ่ง ล้านอัตรา โดยได้แบ่งออกเป็นตำแหน่งว่างว่างกรมการจัดหางานจำนวน หนึ่งแสนหกพันสามร้อยสิบสอง อัตรา ตำแหน่งงานต่างประเทศจำนวนกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบสอง อัตรา ตำแหน่งงานพาร์ทไทม์จำนวนกว่า หกหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด อัตรา การจ้างงานโดยภาครัฐจำนวนกว่า สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบห้า อัตรา การจ้างงานตามมาตรการส่งเสริมการมีงานทำให้ผู้ที่สำเร็จการศึกษาใหม่จำนวนกว่า สองแสนหกหมื่น อัตรา ตำแหน่งงานที่คาดว่าจะจ้างแรงงานไทยแทนแรงงานต่างด้าวจำนวนกว่า สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ อัตรา งาน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบ โดยกระทรวงแรงงานจะมีการจัดงานขึ้นภายในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนากรุงเทพ ในงานแบ่งเป็น โซนนิทรรศการพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย โซนหน่วยงานภาครัฐ โซนรัฐวิสาหกิจ โซนเอกชน โซนเวที โซนนิทรรศการการสาธิต และการแนะแนวอาชีพ สำหรับใครสนใจก็อย่าลืมติดตามนะครับผม วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันสิบสาม นี้ ที่ศูนย์ไบเทคบางนากรุงเทพนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ผม สวัสดีครับ